ครับ อยากให้ท่านช่วยรายงานความคืบหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่สองหน่อยครับ
ครับก็ขออนุญาตอัปเดตล่าสุดนะครับ เรื่องโรงพยาบาลหาดใหญ่สอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย มีผู้ประสงค์จะบริจาคที่บริเวณตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ แต่รอคอยแล้วคอยเล่านะครับปรากฏว่าไม่มีสัญญาณ ก็สรุปได้ว่าเขาไม่บริจาค นะครับทีนี้ ผมมาเจอพี่จำนงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสยามนครินทร์ ท่านเคยพูดกับผมก่อนที่ สมัยผมรับตำแหน่งใหม่ๆว่าท่านมีที่ดิน ท่านที่บริเวณบ้านพลุ ท่านจะบริจาค ตอนแรกท่านจะให้ร้อยไร่ครับ แต่ผมถือว่าเราจะเหมือนญาติพี่น้องกันแล้วก็บอกว่าผมอยากสร้างความเจริญให้รวดเร็ว อยากเอาวิทยาลัยพยาบาลไปอยู่ด้วย นะครับถ้าอยู่สองอย่างมันมันโตเร็วขึ้น นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน นะครับหนึ่งร้อยสามสิบไร่ ทีนี้วันนี้เรามาประชุมกันแบ่งหน้าที่กันทำ มีทั้งกรมทางหลวงทางหลวงชนบทการประปา กรมน้ำบาดาล นะครับกรมที่ดิน การไฟฟ้า ท่านผู้บริหารท้องถิ่นคือนายกเทศมนตรีบ้านไร่ แล้วก็ ธนารักษ์ แล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากมายวันนี้เราแบ่งงานกันทำ นะครับเพราะว่าผมต้องการให้หาดใหญ่สองเสร็จเร็วที่สุด ขันจะผลักภาระให้กับกระทรวงสาธารณสุขเพียงกระทรวงเดียว ผมว่างบประมาณเราเท่ากับไปแย่งมาจากที่อื่นด้วย เพราะเพื่อให้มีไม่มีผลในการแย่งงบประมาณมาจากจังหวัดอื่น เราก็ต้องมาขอนะครับกรมน้ำบาดาลว่ามันลงน้ำบาดาลดื่มได้ดื่มได้ให้เราได้ไหม อาจจะใช้งบประมาณสักสี่ห้าสิบล้านหรือหกสิบล้านได้ดูแลประชาชนแถวนั้นไปด้วย ดูแลเรื่องการไฟฟ้า ว่าท่านติดกฎติดระเบียบอะไรบ้างไหมในการเชื่อม ไฟฟ้าแรงสูงหรือไฟฟ้าสามเฟสให้มาเข้าที่ดิน เอาแขวงการทางว่า ทางวงแหวนที่กำลังสร้างอยู่จะมาเชื่อมต่อกับ โรงพยาบาลเนี่ยเสร็จประมาณช่วงไหน ถ้าไม่ครบ ก็ถามทางหลวงชนบทว่าทางหลวงชนบทเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะเชื่อมต่อ ระหว่างถนนวงแหวนเนี่ยไปเชื่อมโรงพยาบาล แล้วก็วันนี้ได้ข้อสรุปหมดทุกคนรวมพลังกันทำ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้สิ่งที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือพี่จำนงนะครับได้บริจาคที่ดิน ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบไร่อย่างต่ำนะครับอาจจะเหลือเศษอีกนิดๆหน่อยๆก็เป็นไปได้ นะครับก็ประเทศไทยเราไปได้ครับถ้าเรามีผู้ที่เสียสละอย่างนี้นะครับและเป็นการรวมพลัง นะครับผมคิดว่า เฟสแรกนะครับเราเราได้ตั้งงบประมาณไว้แล้วเก้าสิบสองล้าน ในการปรับพื้นที่ปรับถนน หลังจากนั้นก็มาเขียนแปลน นะครับมาวางแผนในเฟสสองเฟสสามเฟสสี่ เขาคิดว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่สองเรา เสร็จทันในเร็ววันนี้ครับให้เร็วที่สุดนะครับแต่เราแผนระยะยาวที่จะเสร็จแบบครบวงจรน่าจะเป็น สิบถึงสิบห้า ปีอันนั้นคือเป็นสวนสุขภาพไปด้วย นะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลไปด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ